Must Be Movie สวัสดีครับ วันนี้เราพูดคุยเกี่ยวกับหนังซุปเปอร์ฮีโร่จากค่าย โซนี่ พิคเจอร์ และผมกำลังพูดถึงมาดามเว็บครับ โดยก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปฟังเนื้อเรื่องย่อแล้วก็รีวิวครับ ผมเชื่อเลยครับว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะเป็นห่วงหนังเรื่องมาดามเว็บพอสมควร เพราะอะไรนั่นแหละครับ เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา วิกฤตของหนังซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันดิ่งลงมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหน ดี ซี Marvel ร่วงหมดครับ จนสื่อหลายสำนักเนี่ยออกมาพูดกันว่านี่อาจจะเป็นจุดจบของหนังซุปเปอร์ฮีโร่แล้วก็เป็นได้ครับ เพื่อนๆคิดว่าในกรณีที่กระแสหนังซุปเปอร์ฮีโร่มันน้อยลงเนี่ยเป็นเพราะอะไร สำหรับผมแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งครับผมมองว่ามันเป็นเพราะว่าหนังซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันเต็มไปด้วยความจำเจครับ จนคนดูหลายๆท่านบอกว่าอยากได้หนังที่มันเป็นหนัง origin หนังที่แบบมัน fresh อะครับ ซึ่งก็เข้าใจในประเด็นนี้ครับ โดยการมาถึงของหนังเรื่องมาดามเว็บเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเดิมพันที่มีความเสี่ยงสูงมากพอสมควรครับสำหรับ โซนี่ พิคเจอร์ แต่เขาก็เชื่อว่าเขามั่นใจครับ ว่าจะทำหนังเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน โดยการหยิบตัวละครจาก comic ที่ไม่ mass มากครับ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้จักมาทำเป็นหนังครับ และยังได้นักแสดงแถวหน้ามากันอย่างคับคั่งครับ ไม่ว่าจะเป็นดาโกต้าจอห์นสันในบทของแคสซานดราเว็บ ซิดนีย์ สวีนีย์ในบทของจูเลียคอนวอล อิซาเบลล่าโมเนอร์ในบทของอัญญาโคโรซอน เซเลตโอคอนเนอร์ในบทของแมตตี้แฟรงกิน แน่นอนครับว่ามาดามเว็บเนี่ยก็ต้องเล่าเรื่องผ่านตัวละครหลักอย่างแคสซานดราเว็บ โดยเธอเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่แผนกฉุกเฉินครับ แล้วก็ต้องออกรับเหตุช่วยเหลือคนอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ เธอจำเป็นต้องออกเหตุไปช่วยเหลือรถที่กำลังจะตกจากสะพาน แต่แล้วอุบัติเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อรถที่เธอไปช่วยนั้น พาตัวเธอตกลงไปในแม่น้ำครับ แต่เธอก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์จากการช่วยเหลือของตัวละครเบนพาร์เกอร์ ตัวละครที่รับบทโดยคุณอดัมสกอตนั่นเองครับ และหลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมา เธอค้นพบครับว่าร่างกายของเธอมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เรื่องราววุ่นวายก็เกิดขึ้นต่อจากนั้น ทำให้เธอได้ไปเจอกับเด็กทั้งสามคนที่ภายในอนาคต เด็กทั้งสามคนนี้จะกลายไปเป็น Spider Woman นั่นเองครับ และด้วยเหตุนี้ทำให้ตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่ถือว่าเป็นวายร้ายหลักของเรื่องนี้อย่างเอซิเคียวซิม ชายผู้มีพลังแมงมุมที่แต่งกายคล้ายมนุษย์เหล็กไหลเนี่ยต้องออกตามล่าเด็กๆทั้งสามคนครับ และเรื่องราวครั้งนี้จะไปจบลงอย่างไร แคสซานดราเว็บจะสามารถปกป้องเด็กทั้งสามคนได้หรือไม่ ไปตามต่อในโรงภาพยนตร์นะครับ เอาละครับ มาฟังความรู้สึกหลังดูกันบ้าง ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น สาม part เหมือนเช่นเคยครับ โดยใน part แรกผมอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวละครครับ จะพูดเลยก็ได้ครับว่ามาดามเว็บเนี่ยประสบปัญหาคล้ายคลึงกับตัวพัทยาฮีทเลย เนื่องด้วยเรื่องนี้มีตัวละครหลักที่เยอะพอสมควรครับ และก็เป็นตัวละครใหม่ทั้งหมด คนดูอย่างเราๆเข้าไปก็ต้องไปเรียนรู้แล้วก็ไปทำความรู้จักกับตัวละครนั้นๆครับ ซึ่งแกนหลักของเรื่องนี้ก็คือตัวละครแคสซานดราเวฟที่เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางที่ไปผูกเรื่องราวกับตัวละครอื่นครับ และอาจจะเป็นในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของเวลา แล้วก็ตัวบทครับ ส่งผลให้ตัวละครแคสซานดราเวฟไม่ได้มีอะไรที่น่าจดจำ ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเท่าที่ควรครับ และปัญหานั้นมันส่งผลกระทบมาถึงตัวละครเด็กสาวทั้งสามคนด้วยครับ ซึ่งถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือ ผมดูตั้งแต่ต้นจนจบ ผมไม่รู้สึกเลยครับว่าตัวละครทั้งสามตัวเนี้ยสนิทกัน ยิ่งจังหวะที่อยู่ด้วยกันทั้งสามคนเนี่ย ผมมองว่ามันดูขาดขาดเกินๆยังไงไม่รู้ครับ บางช็อตก็เกิน บางช็อตก็ขาด ส่วนตัวร้ายอย่างมนุษย์เหล็กไหล เฮ้ย ไม่น่าใช่ ส่วนตัวร้ายอย่าง Ezekiel Sim เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มันเก่งชนิดที่ว่าหลบได้ทุกการโจมตี แต่หลบรถไม่ได้นะครับ นี่ถ้ามาอยู่ที่ไทยเนี่ย ผมว่ารอดได้ไม่เกินสามวันครับ เพราะฉะนั้นผมขอใช้มีมนี้แทนการรีวิวตัวร้ายในเรื่องมาดามเว็บแล้วกันครับ
And I've got to say, in all honesty, um, it's the biggest piece of dog shit that I have ever.
ต่อเนื่องมาถึง part ที่สอง part ของเนื้อเรื่องและพล็อตครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกครับว่ามาดามเว็บเนี่ยถือเป็นหนังซุปเปอร์ฮีโร่อีกหนึ่งเรื่องจากค่ายโซนี่ที่มีพล็อตเรื่องที่ค่อนข้างที่จะถูกมองว่าเชยครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยในจุดนี้ครับ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยถ้าเกิดใครที่ดูตัวอย่างภาพยนตร์ก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยแทบจะรู้เลยครับว่าหนังเนี่ยจะไปในทิศทางไหน ลักษณะการเล่าจะเป็นอย่างไร และผมก็ยังเชื่ออีกครับว่าสำหรับเราคนดูที่ตัดสินใจซื้อตั๋วไปดูมาดามเว็บเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะเข้าใจได้ว่านี่อาจจะเป็นหนังที่ set up หนังสไปเดอร์แมนของจักรวาลโซนี่ก็เป็นได้ครับ แต่พอเข้าไปดูมาแล้วเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะคิดเหมือนผมครับว่า บทหนังและพล็อตของมาดามเว็บเนี่ยต้อง set up ตัวเองก่อนครับ และแน่นอนครับต่อให้มาดามเว็บเนี่ยจะมีบทที่ราบเรียบและน่าเบื่อแค่ไหน ตัวหนังก็ยังคงมอบความบันเทิงได้อยู่บ้างครับ ส่วนใน part สุดท้ายหรือว่า part ที่สามเนี่ยผมจะขอสรุปหนังเรื่องมาดามเว็บให้ฟังคร่าวๆแล้วกันครับ มาดามเว็บเนี่ยถือเป็นหนังซุปเปอร์ฮีโร่หญิงจากค่ายโซนี่ที่ไม่ค่อยเน้นเรื่องการต่อสู้หรือว่าฉากแอคชั่นเท่าไหร่ครับ เพราะว่าหนังอาจจะให้เราโฟกัสไปที่ตัวแคสซานดราเว็บในการที่ได้รับพลังมาซะมากกว่าครับ ตัวหนังดูง่ายครับ แต่ส่วนเคมีของตัวละครระหว่างกลุ่มเด็กกับแคสซานดราเนี่ยผมว่ามันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับมาดามเว็บเนี่ยผมขอให้คะแนนไว้ที่ สี่ เต็ม สิบ ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสได้ไปดูแล้ว คิดเห็นต่างกันยังไงกับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ และก่อนจะลาจากกันไป ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Must Be Movie ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
And I've got to say, in all honesty, um, it's the biggest piece of dog shit that I have ever heard.